ตลาดบางแคครับ เสมอกัน1-1ครับมาดูครึ่งเวลาหลังครับ ตัวผู้เล่นก็เกือบจะเป็นชุดเดิมเลยครับสำหรับ No Sup'tar ครับ ส่วนทางด้าน สมศักดิ์อาณาบางแคในชุดเดิมแน่นอนครับตอนนี้มีแค่7คนจริงๆครับสำหรับเกมนี้ ตอนแรกผมนึกว่าจะมีตัวผู้เล่นมาเพิ่มแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่มีซะแล้วครับ โอ้โห บิ๊กเปิดไม่ผ่านครับ แล้วดูครับ จะโดนสวนกลับครับโต้โอ้โหให้ตัดมาสวยครับโอ้โหแต่ว่าไก่แม่จังหวะนี้เปิด จริงๆไอเดียดีครับแต่ว่าเปิดไม่ทะลุครับโอ้โหไก่ครับจังหวะเมื่อสักครู่ต้องชมครับแม่โต้แทงสวยเลยครับ ทะลุช่อง2คนเข้าไปครับทางด้านขวาครับแต่ว่า บอลสุดท้ายเปิดมาติดครับ บิ๊ก เล็กให้มากิ๊กไม่กิ๊กนี่ยังก็ ต้องดูว่าจะแก้ไขปัญหาตัวเองยังไงครับแล้วตัวเบียด2ฟาวครับมาเจอ อาจเข้าไป2คนครับตอนนั้นโต้ครับ ออกมาดูครับทางด้านบอยยังจะมาขอเปิดฟรีคิก ให้ไปทางด้านเอ็กครับ ยัดเข้าไปสวยครับลูกนี้เอ้าโอ้โหอาร์ม แม่จังหวะนี้รับไม่ติดมือครับดูครับโอ้โห เนี่ยบอล เหมือนไม่ยากครับโอ้โหแต่ว่าเปิดมาแล้วดูครับจังหวะสุดท้ายต้อง ปัดทิ้งครับ แต่มุมทางด้านซ้ายครับ อาจเข้ามาเสาแรกโอ้โหยังสกัดทิ้งได้ครับจ๊อบกิ๊กเก็บได้ครับจะสวนกลับครับสมศักดิ์ แล้วลูกนี้ฟาวครับโอ้โหดูเพื่อนด้วยครับจังหวะนี้ วิ่งเข้ามาครับจะไปแย่งบอลนี่เล็กถึงก่อนครับ เป็น No Sup'tar ครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับวิ่งเข้าไปนี่แม่เบรกไม่อยู่ครับ อัดเข้าไปเต็มๆครับแม่ก็ ลุกขึ้นมาเล่นต่อไหวครับเล็ก เอาแล้วมาดูกันต่อครับ เวลาที่เหลืออยู่ครับถือว่า ค่อนข้างจะ สูสีครับคู่นี้ครับโอ้บอลนี่ต้องบอกว่าออกมาแบบนี้นี่ไม่หนีกันเลยครับลูกเกมนี่อยู่ที่ความคมแล้วครับใครคมกว่ากันครับบิ๊ก โอ้โหแต่คืนบิ๊กทีไม่ดีแล้วตัวสวนครับให้ตัดมาแต่จ๊อบยังเร็วเอ้าดูครับตอนนี้ช้าอีก จ๊อบบังครับลูกนี้แย่ไม่ถึงครับ อยากได้ลูกทุ่มครับ ขนาดเส้นมาเลยครับเล็ก โอ้โหเล็กหลอกสวยมากครับเล็กขวาสุดครับมาที่บิ๊กครับตั้งกันใหม่ครับ สมศักดิ์อันดามาแค่ พี่ตั้มจ๊อบ กลับมาที่พี่ตั้มครับ 1-2ให้ตัวลึกสวยครับกิ๊กซ้ายโอ้โห นี่ครับเซนเตอร์ฮาฟโผล่เลยครับเมื่อสักครู่ครับ โนซุปตาครับมัวแต่ไปมองผู้เล่นที่ครองบอลอยู่ข้างหลังไม่ได้มองกองหน้าเลยครับโอ้โหเซนเตอร์ฮาฟครับเมื่อสักครู่หลุดตำแหน่งครับ โอ้หลุดแบบนี้อีกทีนึงไม่แน่เลยครับแบบนี้ครับ โอ้กิ๊กจริงๆน่าจะยิงได้ดีกว่านี้ครับไม่มีกองหลังกับผู้รักษาประตูเข้ามาเล่นด้วยครับแต่ว่ายิงแล้วไม่ตรงกรอบเองครับโอ้โห ได้งานจากครั้งแรกในครึ่งเวลาหลังครับ ยังไม่ได้ครับประตูที่3ของเกมครับสำหรับทั้ง2ทีมครับ เจ้า ขวามีบิ๊กให้ตรงกลางครับแต่หลงไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนครับโนซุตาไก่กวงเปิดชันหลับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ กิ๊กโอ้โหกิ๊กนี่หนากว่าครับดูครับบัง ตามที่บอลครับไปทิ้ง จ๊อบเก็บลงมาสวยครับแล้วแปะสั้นๆครับบิ๊กแล้วทางขวาครับสมศักดิ์ เข้าในมาลูกนี้พลิกแล้วยิงหายเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับ เป็น1-2ครับตอนนี้สมศักดิ์ตลาดบางแคครับกลับขึ้นมานำเป็น2-1แล้วครับ โอ้โหจังหวะจับแล้วพลิกยิงทันทีครับโอ้โหลูกนี้ ถือว่าเร็วครับ วิ่งเนี่ยอาจจะไม่เร็วแต่ว่าจังหวะนี้จับซ้ายยิงขวาเลยครับโอ้โหรวดเร็วทันใจครับเป็น2-1ครับโอกาสไม่เยอะครับแต่ว่าทำได้แล้วครับสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ กลับมานำโนทุตาเป็น2-1แล้วครับโอ้โหตอนนี้เกมพลิกไปพลิกมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้โนซุตาเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะบวกประตูที่2หลายครั้งครับอย่างที่ผมบอกครับ แต่ทำไม่ได้สักทีครับ ครึ่งเวลาหลังโอกาสต่างๆก็ถือว่ายังไม่มีเท่าไหร่ครับไม่เหมือนครึ่งแรกครับครึ่งแรกโอกาสเยอะแล้วชัดด้วยครับ เอ๊ะยิงไกลครับไม่ตรงกรอบอีกครับจังหวะ เดี๋ยวคิดเล่นสั้นครับสมศักดิ์ ล็อกแต่ออกมาทางขวาครับบิ๊ก กลับมาที่ต๊อกครับ เปลี่ยนทางซ้ายครับเล็ก จะให้จังหวะนี้ไม่ผ่านครับฉลับแล้วผู้ศัตรูเล่นสั้นเลยครับเอ็กมองไกลครับแล้วทิ้งยาวขึ้นมาจ๊อบมา วันนี้ก็ถือว่ามายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็ทำหน้าที่ได้ไม่มีข้อบกพร่องเท่าไหร่ครับ บิ๊กเปิดโอ้โหไม่จะเปิดให้เสาสองครับ จังหวะสวนกลับแล้วกวงไก่ ชิปมากวงบอลตกแล้วจ๊อบมาถึงก่อนครับลูกนี้ดูครับจ๊อบ เอาไม่ออกครับไม่ออกครับลูกนี้ โอ้แล้วง่ายเกินก็จะไปเลี้ยงเอาฟาวแล้วจังหวะเลี้ยงใส่ครับของทางด้านโนซุตาครับจังหวะนี้ง่ายเกินไปครับได้เป็นแค่เตะมุมเท่านั้นครับ เป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านขวาครับของโนซุตาครับไก่จะวิ่งไปเตะบอลมาขอครับ บอลถือว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะชอบเตะลูกนิ่งครับ โยกไปเสาสองเน่งๆแต่ว่ามาของลูกนี้เข้าซองครับอาเล่นเร็วเลยครับกิ๊ก แตะขึ้นมา แต่งขวาไปต่อสวยครับ ชิปแล้วโอ้โห ไม่หายครับ แม่ลูกนี้ชิปแล้วหายขึ้นมานี่ยุ่งเลยครับโนซุปตาครับ โอ้โหจังหวะมันจะพูดทำท่าจะยิงแล้วไปต่อครับแม่นี่เป็น จังหวะล็อกที่ต้องบอกว่ากองหลังหลายๆคนครับน่าเสียท่ากันมานักต่อนักแล้วครับ ทิ้งยาวขึ้นมาทางซ้ายครับ โต้ โอ้โหเบิ้ลมาตรงกลางครับพวงจะล็อกโอ้โหโดนเตะทิ้งครับ บอลสุดท้ายนี่ชันแลบทางด้าน โนซุปตาออกด้วยครับแม่ จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ต่อไปจะเป็นเกมระหว่างทางด้านโนลิมิตกับหวานเย็นครับยังไงมาถึงสนามแล้วก็เต็มเนื้อเต็มตัวกันไปพลางๆได้เลยครับ เร็วครับในแดนตัวเองครับ ไปแล้วครับยิงครับแล้วไม่ตรงกรอบคราวนี้โอ้โห เราจะขอเปลี่ยนตัวพวงหน่อยไหวแล้วครับ จะเอาใครลงครับก็ตรงกลางเนี่ยจริงๆก็เล่นได้หลายคนครับสำหรับโนซุปตาครับ ก็เลยว่าเปลี่ยนเอาผู้เล่นที่ยังไม่ได้ลงสนามมาบ้างนะครับ เอาโซ่ลงมาเหมือนเดิมครับ ตั้งเตะครับโกคิกโนซุปตาครับสาดยาวโต้มงเช็ดลูกนี้เอาลงมาได้บอลเลยครับ เอาชนะมาได้แล้วตูไปเข้าด้านหลังครับเล็ก โอ้โหจังหวะนี้ยังไงก็ฟาแล้วครับอยู่ด้านหลังครับแล้วไม่เจอบอลครับโอ้โหแล้วมาดูครับฟรีคิก ของทางด้าน โนซุปตาต้องเน้นครับโอ้แล้วนี่มีการเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับ เอาทางด้านจ่ายครับลงมาแล้วครับ จ่ายนี่เป็นคนทำประตูแรกที่ขึ้นนำครับทางด้านโนซุปตาครับตอนนี้กลับลงมาครับผู้เล่นของ โนซุปตาครับต้องการตัวลุกครับบอยโอ้โหยิงครับไปตรงกรอบเลยครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับของ สมศักดิ์ตลาดบางแคครับเล่นสั้นเลยครับจอบ เล็ก พี่ตาม ทางขวาครับบิ๊ก ให้แล้วไปครับกิ๊กต่อมาแล้วยิงโอ้โหแม่เข้าซองครับ สองคนครับแม่ดูครับเล็กบังแล้วม้วนมาสวยครับ ให้มากิ๊ก แต่แล้วเปลี่ยนออกมาทางขวาครับบิ๊ก ก๊อฟค่อยๆเซตแล้วครับสมศักดิ์ตลาดบางแคนำอยู่ครับเล็ก หมุนแล้วเปลี่ยนออกมาทางขวาครับบิ๊กกิ๊ก กลับมาที่บิ๊กอีกทีครับดูครับ ต่อแล้วไปครับบิ๊กจะหลบ2ไปได้หรือเปล่าปาที่บอลครับ สาย โต้เอาแล้วสวนกลับครับโนซุตา บอยแปลมา เอ็กครับ เราดูครับซ้ายว่างเลยครับมาแล้วครับจังหวะนี้งงตำแหน่งกันอยู่ครับสมศักดิ์หลุดมาได้แล้วดีด โอ้โหตรงกลางไม่มีเคลื่อนครับแม่จังหวะนี้จ่ายเข้าช้าไปหน่อยครับ โอ้แล้วจะสวนกลับครับสมศักดิ์อาจารย์มาแกเอาหลุดมาแล้วลูกนี้กระโดดข้ามหูประตูชนเสาแล้วเรียบร้อยทันทีครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้โหเหนือชั้นจริงๆนะลูกนี้
เมื่อก่อนหน้านี้จะทำลูกแบบนี้ลูกนึงแล้วแต่ว่ามันไปเข้าด้านข้างครับโอ้แต่คราวนี้ครับ ชิปไปแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้แล้วจะเปลี่ยนตัวทันทีเหมือนกันครับทางด้านสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ มาได้ประตูที่3ตอนนี้โอ้โหหายใจหายคอโล่งขึ้นเยอะ ก่อนหน้านี้นี่ดูครับเอาอีกแล้วครับทางด้านโนซุตา จะได้ครับโดนสวนกลับมาแล้วเสียอีกแล้วครับเหมือนครึ่งแรกเด๊ะเลยครับ ครึ่งแรกนี้พวกเขาน่าจะได้ประตูที่2ครับพอทำไม่ได้ครับมาโดนสวนกลับแล้วเสียประตูทันทีครับโอ้นี่ไปกลับเลยครับ เกมผ่านครึ่งทางพอดีครับครึ่งเวลาหลังครับ ล็อกสวยมากครับเราให้ตัดมาลูกนี้ไม่ถึงยังได้ครับกิ๊ก ย้อนกลับมาบิ๊กให้แล้วไปครับพลิกลูกนี้เจอ2โอ้โหเลยสิให้ฟาวแล้วเราดูระยะครับ โอ้โหระยะนี่ต้องบอกว่าแม่ น่ารักน่าลุ้นเลยครับตรงนี้ครับ ยิงแล้วก็ไม่ผ่านกำแพงแถว2ครับ เจาะ ให้มาทางซ้ายครับเล็กซ้ายสุดยิงหักข้อมาเอ้าเด้งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห คนเดียวแฮตทริกเลยครับดูครับผู้เล่น ของทางด้านสมศักดิ์ตลาดบางแคครับดูครับ3ประตูนี่คนเดียวเลยครับ โอ้โหดูครับกองกลางครับ ยิงอยู่คนเดียวเลยครับโอ้โหวันนี้โดดเด่นจริงๆโดยเฉพาะลูกจบสกอร์ครับ โอ้แล้วจะเปลี่ยนแล้วครับ เอาโต้ครับโต้นี่ยังไม่ได้ออกเลยครับเอาแล้วครับเปลี่ยน2คนครับ ต้องมีการสลับตำแหน่งแล้วครับตอนนี้สำหรับทางด้านโนซุตาโอ้โหเกมนี้ จริงๆเจอกับสมศักดิ์ตลาดบางแคถ้าเกิดตัวเต็มๆเนี่ยต้องบอกว่า ก็อาจจะ เรียกว่า ตัวผู้เล่นเรื่องขุมกำลังครับ อาจจะเป็นรองทางด้านสมศักดิ์ตลาดบางแคเล็กน้อยครับแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้โหดูครับจริงๆเป็นต่อด้วยครับเพราะว่าสมศักดิ์ตลาดบางแควันนี้ตัวไม่พร้อมครับ แต่ตัวหลักๆก็ถือว่าอยู่กันเกือบครบแต่ว่าจริงๆอ่ะเยอะกว่านี้ครับให้ทางซ้ายจ่ายตูครับสปีดมา แต่อ้อมครับโอ้โหแล้วบังสวยครับลูกนี้ 2-1 จ่ายไม่ทะลุครับแถว2ยังมีครับ ปามที่บอลแล้วมือไปดึงลูกนี้โอ้โหดูครับ แม่จังหวะ จ๊อบนี่พยายามจะไปหมุนครับแล้วดูตอนนั้นบอยอ่ะไปเรียกว่า ไปเหนียวเสื้อไว้เลยครับโอ้โหเมื่อสักครู่ครับ จ๊อบ ให้มาทางขวาครับ ตัวดูแล้วว่างเลยครับเล็ก ยิงไกลทีโอ้โหจังหวะนี้บอลสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมครับชันแหลบนิดนึงครับ โดนก็โดนเฉียวๆจริงๆครับเมื่อสักครู่มีเสียงอย่างเดียวครับแม่วิถีนี่แทบไม่เปลี่ยนเลยครับ เตะมุมทางขวาครับสมศักดิ์จากบางแคยัดลูกนี้ชันแหลบ แล้วเตะทิ้งครับ
ให้หมดแล้ว ให้ดอมเล่นสองทีมเลยเหรอ
ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับกิ๊ก ต้องบอกว่า 3-4 ประตูครับของทางด้านสมศักดิ์อันตรบางแคครับ
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่า4ประตูในกิ๊กก็ยังไม่มีส่วนร่วมครับ
ปล่อยพวกมันเล่น
เป็นกองหน้าครับ
ไม่อะไรหรอกรู้คนเยอะด้วย
ให้ตัดหลังมาสวยครับลูกดีดโอ้โหลูกนี้ไม่เข้าครับผู้รักษาประตูยังช่วยเซฟไปได้ครับ แล้วเหมือนจะขอเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับ สมศักดิ์แอนตลาดบางแคครับ
เพื่อเสกพรุ่งนี้เข้าไปทำเสื้อ เอาตามโลแหละพอไม่มีไซส์เองว่ะไปดูยี่ห้ออื่นแล้วปวดหัว
เปลี่ยนตัวเอาทางด้านเล็กออกครับสำหรับสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ เบอร์8เนี่ยเอาเสื้อพี่ตั้มลงไปใส่ครับ จะเอาประตูที่2ให้ได้ครับโน Sup'tar อย่างน้อยๆก็ต้องไล่มาให้มันเหลือน้อยที่สุดครับตอนนี้ไล่มาทางขวาไม่ผ่านอีก แย่ลูกนี้ฉลับมาบิ๊กแย่ไม่ทะลุออกแล้วตูสับมาลูกนี้ไม่ทันแล้วครับแม่ปล่อยออกข้างเอาลูกทุ่มครับ โอ้แปรไหลมาสวยแล้วเปิดแหมเสาสองไม่ถึงกิ๊กจะเบี่ยงวืดไปเลยครับ บอย ให้ขนาดเส้นครับตวงข้างหน้ามีครับขวามีซ้ายมีให้ตรงกลางครับจ่ายซ้ายสุดเติมมาสวยครับ โซยแหมจ่ายบอลลูกนี้ไม่ทะลุถึงกวงครับทันหลับออกหลังซะก่อนครับ
บอกให้พูดออกไปเกมเลยว่าวันเย็น
สำหรับคู่ต่อไปครับหวานเย็นกับธนาโนลิมิตครับหวานเย็นครับยังไงเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วนิดนึงครับหวานเย็นครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วหน่อยครับเดี๋ยวรับถ้วยก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยแข่งครับเดี๋ยวหน้าตาไม่พอผมไม่รู้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวแข่งเสร็จแล้วหน้าตาดูไม่ได้ผมไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเดี๋ยวใครยังเปลี่ยนไม่เสร็จที่ไม่ต้องถ่ายรูปด้วยนะครับ โหดครับ หวานเย็นครับมาถึงสนามเปลี่ยนเครื่องแต่งกายด่วนเลยครับ เดี๋ยวจบจากคู่นี้ลงไปรับถ้วยกันก่อนจะแข่งครับเพราะเดี๋ยวแข่งเสร็จแล้วเดี๋ยวหน้าตามันจะสะบักสะบอม ไอ้ยัดมาสวยเอาบิ๊กแปะทางซ้ายลูกนี้ถึงจะบอกแม่เตะไม่ถึงครับ แล้วดูครับจังหวะสวนกลับผู้สาตัวเอาจ่ายบอลแม่ แปะให้ไม่ดีครับแล้วตัวสวนกลับก็บอย 1-2 กับพวงไม่ผ่านครับมาเตะทิ้งเลยครับตรงเดียว ดูครับตอนนี้จะแก้เกมยังไงเวลายังจริงๆยังพอมีครับไล่ขอประตูที่2ก่อนครับ ธนัทโนสุตายครับสตาฟโค้ชเพื่อนร่วมทีมนั่งข้างสนามต้องช่วยเพื่อนแก้แล้วครับแบบนี้ เตะทิ้งออกไปเลยครับ บอล ออกไปไม่โดนใครครับเป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของ โนซุปตาครับ เป็นสั้นๆครับ ต้องพยายามลำเลียงบอลขึ้นไปด้านหน้าให้เร็วแล้วครับตอนนี้เวลาก็ไล่ที่เข้ามาเรื่อยๆครับ จะมัวจะมาเซตบอลไปมาก็ลำบากเหมือนกันครับแต่ทางด้านสมศักดิ์ตลาดแคร์ก็ดูครับ พวกเขานี่ยืนคุมโซนแล้วครับตอนนี้ครับ คิดวันนี้ต้องบอกว่ายังเงียบๆอยู่ครับไปยืนด้านหน้าแล้วไม่ค่อยได้บอลครับ ถอยลงมาเอาบอลต่ำเลยครับดูครับ มาขวาครับ ดูครับบิ๊กตอนนี้ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับ ไปจับเอาจ็อบดันขึ้นสูงครับบิ๊ก กลับมาที่บิ๊กอีกทีครับดูครับบิ๊ก จะให้ไปเอา 1-2 สวยครับดูครับแล้วต่อมาแล้วเตะไม่ถึงยังได้ครับจ็อบ เบียดกันอยู่เอ้าแล้วดูครับล้มไปล้มเองครับตอนนี้ โอ้โหแปรจะไปยิงแปรเบียดลูกนี้ไม่ดีครับแล้วโดนสวนกลับมาพ่วงไม่ออกครับพ่วง หลบมาได้แล้วเน่งๆหรือเปล่าตรงกลางจับแล้วดูครับจ่ายยิงโอ้โหปัดแล้ว ไม่เข้าอีกครับโอ้โหโนสุตา ไม่ได้ครับประตูที่2ครับดูครับจ่ายนี่เซ็งเลยครับเจ้าตัวครับ โอ้โหดูครับอาร์มครับหลังจากเสียไปในครึ่งเวลาแรกครับ1ประตูนอกนั้นในตอนนี้ยังยิงไม่ผ่านมือเลยครับ ย้ำอีกทีครับหวานเย็นครับมาถึงสนามมาแต่งตัวให้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจบจากคู่นี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปครับหวานเย็นครับใครแต่งตัวไม่เสร็จนี่ไม่ต้องถ่ายแล้วนะครับ ไปถ่ายปีหน้าปีนู้นเลยครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวครับเอาทางนั้นแปรออกครับทำแฮตทริกเกมนี้โอ้โห ดูครับ ยิงอยู่คนเดียวเลยครับ เอาทางด้านเล็กลงมาครับน่าจะมีการปรับตำแหน่งกันแล้วครับสำหรับทางด้านสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เอากิ๊กไปเล่นเป็นกองหลังครับ อยู่ด้านหน้าบอลไม่ค่อยมาครับมันเล่นหลังซะเลยครับ เล็กขวาสนามมาทางขวาจอมเอาโดนแขนหรือเปล่าโอ้โห จะไปดูครับขาพับบอลไม่ได้เอาแขนช่วยครับ
ไม่แต่งตัวก่อนนะเนี่ยโอ้โห คู่ต่อไปแล้วนะนาทีเดียวนะ ไอ้นี่ไม่ใส่รองเท้าเลย
โอ้โหแล้วไม่ได้ครับทางด้าน สมศักดิ์ตลาดบางแคครับโอ้จังหวะนี้ยังช่วยกันเซฟไปได้ครับผู้รักษาประตูบินอีกแล้วครับ ไปเตะมุมเท่านั้นครับของทางด้านโนซุปตาครับโอ้โหวันนี้เราบอกว่าครึ่งหลังครับยังเหนียวหนึบเลยครับ เปิดย้อนมาแล้วยิงไม่ตรงกรอบอีกครับพวง โอ้โหแล้วทิ้งสวยเลยครับตัวนี้ บิ๊กให้มา จ๊อบไหลครับเล็ก เล็กจะไปหลอกลูกนี้ดูครับไม่ได้ครับ ยังได้ทีหนึ่งเล็ก โอ้โหนี่แกยิงเองครับ3 คน แล้วโดนกระแทกด้านหลังครับตรงนี้ฟาวไปก่อนแล้วครับ คู่ต่อไปนี่เตรียมตัวได้เลยครับโนลิมิตกับอาเซียนครับ เปิดยาวขึ้นมาพวงโอ้โห เปิดบอลห่างตัวเพื่อนครับจังหวะนี้เล่นยากครับ เวลาจริงตอนนี้หมดแล้วครับอยู่ในช่วงทดเจ็บครับ1 นาทีเท่านั้นครับ เล็ก ตามฟ้ากลับมาทางขวาครับ ผมใส่ตามมาแค่หลบสวยมากครับ ให้มาขวาสุดที่บิ๊กครับตบคืนมายิงลูกนี้เน่งๆโอ้โหติดบล็อกยิงอีกทีหนึ่งจบ ดูครับอีกได้ทีหนึ่งไหลครับลูกแปะเรียบร้อยเลยครับบิ๊กโอ้โห อันนี้ตั้งใจส่งเลยครับเห็นเพื่อนอยู่ครับฝ่ามาแล้วบิ๊กก็วิ่งมาสะกิดนิดเดียวครับบางๆครับมาเปลี่ยนทางเรียบร้อยแล้วจ่อเลยครับ โอ้โหดูครับเกมมันอึดอัดอยู่ต้องนานครับทางด้านสมศักดิ์ตลาดบางแคครับ โอ้โหโนซุปตาเกมนี้เจองานหนักจริงๆครับ น่าสมศักดิ์ตลาดบางแคต้องบอกว่าตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ด้วยครับโอ้โหแต่เกมนี้เอาชนะไปได้ครับยังไงเชิญเล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ ต้องขอบคุณทั้งโนลิมิตแล้วก็ทางด้าน สมศักดิ์ดาวบางแคด้วยครับจังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมก่อนหลังจบเกมเราเดินมาจับไม้จับมือขอโทษกันครับ โอ้โหดูครับวันนี้นำก่อนเลยครับทางด้านโนซุปตาครับ ก็เอาชนะไปได้ครับ